สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องครับผม เช้าที่สอง พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม มื้อนี้ครับอยู่อู่ช่างอุ้ยครับผมอยู่กับทีมงาน รถวินช่างอุ้ยครับวินซิ่งสลิงทองคำ ครับผม เช้านี้ก็สีได้ออกทำการครับผม ซอยเหลือพี่น้องคือเก่าครับ เนื่องจากรถเกี่ยวข้าวติดลมครับผม อยู่ที่อำเภอสนมครับ จังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้อง ติดลมสองคันเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมเหมือนเดิมครับน้ำท่วมขอเวียงคือเก่าครับผม ไม่สามารถติดเครื่องได้ครับผม ดึงดิฟเด้อพี่น้องมือนี้ดึงดิฟครับผม นี่ครับผมเจ้าขวัญใจสะใภ้เศร้าหน้าครับได้ขึ้นเทรลเลอร์เรียบร้อยครับผม พร้อมมุ่งสู่เป้าหมายครับผม ส่วนสภาพหน้างานเป็นยังไงเดี๋ยวช่างอุ้ยกะสิรายงานอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ราคามิตรภาพครับผมศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ดครับผมบอกขึ้นบอกเงินคือเก่าครับ ช่างอุ้ยวินซิ่งสลิงทองคำครับผม ครับผม บอกขึ้นบอกเงินเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อ่าส่วนทีมงานกับมื้อนี้กะช่างบอยช่างต๋องครับผม ทีมงานร่วมงานครับวันนี้ครับผม ทีมงานหน่อยๆออกไปก่อนครับ ทางเลือกสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ ติดลมสำหรับที่ติดลมตกสาตกคลอง ราคาไม่บานปลายครับผม จบแน่นอนครับผม ช่างอุ้ยวินซิ่งสลิงทองคำครับผม จบแน่นอน ราคาไม่บานปลายครับผม ครับ อ่าพร้อมมุ่งสู่เป้าหมายครับผม ครับผมเทรลเลอร์สุดหล่อ มารับช่างอุ้ยเรียบร้อย หาลูกพี่อย่ามาเลยครับ กะฝากน้ำพี่น้ำน้องครับผม คิดบ่ออกบอกบ่ถือครับทีมงานช่างอุ้ยซอยได้ครับผมศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ดครับผม บอกขึ้นบอกเงินนะพี่น้องเด้อไม่ขึ้นไม่เอาตังครับผม เอาคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนสั้นๆครับสวัสดีครับ